เมนูหรอยๆ วัตถุดิบส่งตรงมาจากชุมพรอีกแล้วค่ะ นี่ก็เป็นหอยหลอดที่แม่ลวกแกะเอาแต่เนื้อแล้วก็ส่งมาให้ วันนี้แอนก็จะเอามาทำแกงส้มแบบแซ่บๆ หรอยๆ กันไปเลย ผักที่แอนจะใส่วันนี้ก็มีถั่วฝักยาวแล้วก็ยอดมะพร้าว จริงๆ แล้วเวลาแอนทำแกงส้มหอยแอนจะชอบแกงกับสับปะรด แต่ว่าวันนี้หาซื้อสับปะรดไม่ได้เลยค่ะ หั่นผักเสร็จแล้วก็มาหั่นมะนาวกัน ที่เพื่อนๆ เห็นในคลิปว่าแอนบีบมะนาวแค่ซีกสองซีก จริงๆ แล้วใส่เยอะนะคะ ที่เห็นในคลิปเพราะว่าแอนอยากตัดคลิปให้สั้น มาตั้งหม้อกันเลยค่ะ ใส่เครื่องแกงส้ม ใส่เคยลงไป ตามด้วยน้ำเปล่า คนเครื่องแกงกับเคยให้ละลายเข้ากันแล้วก็รอเดือด เดือดแล้วก็ตามด้วยหอยหลอดลงไปเลย หอยหลอดนี่หาทานยากมากๆ ค่ะ ถ้าแม่ไม่ส่งมาให้ก็ไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนเหมือนกัน ใส่หอยแล้วก็ตามด้วยผักลงไปได้เลยค่ะ เวลาแอนแกงหอยแบบนี้แอนก็จะปรุงรสให้จัดเลยค่ะ เพราะว่าน้ำในตัวหอยจะออกมาอีก ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ตามด้วยบีบมะนาวสดๆ ลงไป กลิ่นแกงส้มหอมยั่วน้ำลายมากๆ เลยค่ะ ทำไปก็กลืนน้ำลายตามไปเหมือนเดิม เมนูหรอยๆ แบบแซ่บจัดจ้านของแอนวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน มาค่ะ มาค่ะ